บอมวันนี้เราจะพาเธอไปกินสกอตไบรท์ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ บี ที เอส พญาไทนะครับ วันนี้เราจะไปกินเค้กสุดพิเศษนะครับ แล้วก็เป็นเมนูที่แอบพิสดารนิดนึงนะครับ มันก็คืออะไรครับบอม
สกอตไบรท์ไม่กินได้ไหม
สกอตไบรท์ต้องกินครับ เราจะไปดูนะครับว่าเมนูสกอตไบรท์ที่เราจะไปกินเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ตามมาเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ออกมาจาก บี ที เอส พญาไทแล้วนะครับ แต่ว่าจำไม่ได้นะครับว่าประตูทางออกที่เท่าไหร่นะครับ <laughs> ตอนนี้อยู่หน้าโรงแรมอะไรนะ The Posh The Posh นะครับพญาไทนะครับ ก็เดี๋ยวเดินไปอีกประมาณสองนาทีนะครับ ถึงร้านที่เราจะไปกินข้าววันนี้นะครับ เอ่อพอลงมาจาก บี ที เอส นะครับ ก็จะผ่านหน้ากรมปศุสัตว์นะครับ อันนี้คือเป็นบ้านของผู้รีวิวในวันนี้หรือเปล่า ถ้าหากเดินมาจาก บี ที เอส พญาไทนะครับ เห็นปทุมวันรีสอร์ทนะครับ ให้เลี้ยวซ้ายนะครับ เดินมาอีกประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ ก็จะถึงร้าน Into the Wood นะครับ เป้าหมายของเราในวันนี้ ตอนนี้นะครับ เราก็เดินทางมาถึงร้าน Into the Wood แล้วนะครับ อันนี้คือทางเข้าหรือเปล่า หรือยังไง เอ้ย เลยเดินทางเข้านะครับ อ่ะพี่บอมนำไปนะครับ แมว โอเคทางเข้าทางไหนครับพี่บอมครับ นี่ตรงนี้ โอเคครับ ดีแล้ว เออ
โอเค
เมนูที่เราจะมาตามหาในวันนี้ก็คือเมนูนี้นะครับ
เออ
นี่ครับ อ่ะส่วนไปดิ สกอตไบรท์เค้กนะครับ แสดง และเมนูแรกที่มาเสิร์ฟในวันนี้ก็คือเมนูอะไรครับ
อันนี้คาปูชิโน่เย็นนะคะ
คาปูชิโน่เย็นโอเค
ใช่ เดี๋ยวลองชิมก่อน
เราจะลองชิมนะว่าเป็นไงบ้าง
เป็นลาเต้อาจจะเย็นนะ
<laughs> เป็นไงบ้างครับ <laughs>
ได้อยู่ได้อยู่รส
โอเค
กลมกล่อมกลมกล่อมนิดนึง
อืม
เสียง
เสียงไม่ค่อยมีเนาะ
เสียงหาย
ใช้ได้นะครับกลมกล่อมนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรารอสกอตไบรท์เค้กนะครับ โทษนะครับไอ้นี่ตัวสีเขียวคือเป็นอะไรครับ
อ่าเลมอนครับ
เป็นเลมอน lemon butter cake
ใช่
โอเคครับ
อันนี้เป็นน้ำผึ้งใช่ครับเหมือนกับเป็นซันไลครับแต่เป็น
เราราดน้ำผึ้งเลย โอเค เป็นคอนเซปต์อ๋อ
ใช่
และเมนูที่เราต้องการจะชิมมาถึงแล้วนะครับ มันก็คือสกอตไบรท์เค้กนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเขามีชื่อที่เป็นทางการใช่ไหมครับ ก็คือ lemon butter cake นะครับนี่
ไม่หมายถึงอันเนี้ย
อ่าคืออะไร
สีเหลืองเนี่ยก็คือ lemon butter cake
อ๋อเป็นตัวใช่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 แล้วก็เป็นสีเขียวเนาะเหมือนเหมือนเหมือนสกอตไบรท์ของจริงอะเออ
เออเหมือนเหมือนมาก
แต่คือคอนเซ็ปต์เขาคือไอ้นี่เป็นเหมือนกับ
อ่าฟองฟอง
ฟองเออฟองเวลาเราล้างจานนะครับ
เออแล้วอันนี้ล่ะเป็นอะไร
อันนี้คืออะไรครับบอก
อันนี้เป็นซันไลต์อ่ะเป็นเป็นคอนเซ็ปต์ไม่จริงๆคอนเซ็ปต์เป็นซันไลต์
เป็นสไลด์ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อคอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์เป็นสไลด์แต่ว่าจริงๆคืออะไร
เออว่าซันไลต์พอเราก็ น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งนะครับ
เออ
เดี๋ยวจะลองเทราดดูเนาะ
เออเราลองที่
ลองเลยนะ
ทดลองเลยจ้ะ
อันนี้คือซูมถึงอันนี้แล้ว
มือมือมือมึงบัง
โอเคเทสไลด์แล้วนะครับ
มือมึงบัง อี
เหมือนสไลด์มากเลยอะ
เออ
เหมือนสไลด์กับสกอตไบรท์แล้วมีโฟมเนาะ
เออ
โอเค เดี๋ยวเราจะลองชิมกันแล้วครับอ๋อโอเคครับ เราจะเริ่มชิมนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ ใส่น้ำผึ้งแล้ว เหมือนสกอตไบรท์มากเลย
เออกล้ากินไหม รสชาติเป็นยังไง
มันก็คือเลมอนอะเค้ก
เลมอนเค้กอร่อยใช่ไหม
อืม โอเคนะ
อร่อยไหม
อืม
รสชาติได้เนาะ
เปรี้ยวๆอ่ะ เหมือนเลมอนชีสเค้กทั่วๆไป
เปรี้ยวๆใช่ไหม อ๋อแต่ว่ากิมมิกมันอยู่ที่เป็นรูปซันไลท์ใช่ไหม
คอนเซ็ปต์เขาใช่ ครีเอทีฟมากเลยเนาะ
เออไม่ถ้าถ้าใครอยากมาต้องมาที่ไหน
อืม Into the Wood ครับ
Introvert ที่ไหนนะ
บี ที เอส พญาไทครับ
บี ที เอส พญาไท
เมื่อกี้นะครับผมชิมไปแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าเพื่อนพอลองชิมเค้กสกอตไบรท์แล้ว มีความเห็นว่ายังไงบ้างนะครับ โอเค
แต่คือกิน กินหมี่มันเหมือนมากเลยนะ <laughs> มันเหมือนมันเหมือนเหมือนมันเหมือนมันเหมือนซันไลท์เออมันเหมือนมันเหมือนไอ้ซันไลท์นะวันนี้เราคิดภาพดูมันจะอารมณ์ไหม
เออ เหมือนอะไร มันมันเหมือนจริงๆนะเออ เออ แล้วน้ำผึ้งอ่ะมันเหมือนมันเหมือนสไลด์มากเลยเออ
เออมันจะอารมณ์ไหมแต่ว่าอันนี้ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะก็โอเคเดี๋ยวลองชิมก่อนว่ารสชาติ
ใช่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  มันเหมือนเขาทำเป็นเหมือนกับว่ามีเศษอาหารติดมาด้วยไง เออ เออเออเดี๋ยวลองชิมนะครับ
แต่ขอลองเราขอเอาไปแบบเอาเป็นแบบฟองๆอ้าว
ได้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 ครับ โอเคเฮ้ยไม่แตก คำแรกนะครับ
เอาไม่ได้เดี๋ยวนะมันแตก
ความรู้สึก
รสชาติเหมือนเหมือนซันไลท์ <laughs> มันสกอตไบรท์เลยอ่ะ
เออเออใช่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 เป็นคือมันจะเป็นกลิ่นมะนาวไงแล้วมันก็บังเอิญกลิ่นเหมือนซันไลต์ด้วยนะ
เออเออ เออ อืมแต่ก็ได้อยู่นะชอบอยู่นะมันมันไม่หวานมาก
ใช่ใช่เออมันเป็นมันเป็นแบบว่ารสเปรี้ยวเนาะ
อืม
มันตัดกันอยู่นะครับ
เดี๋ยวอีกคำสิ
แล้วคือเอออันนี้คืออะไรครับ กินไม่หยุด <laughs> คืออะไรครับ คืออร่อยใช่ไหมครับ
อร่อยแล้วชอบอยู่
เออ ใครสนใจมาได้ที่ Into the Wood นะครับ บี ที เอส พญาไทอ่า